พระที่นั่งเทวราชสภารมย์ ท้องพระโรงเดิมที่สร้างตอนกลางคืน ในพระราชวังพญาไท ภาพ พระที่นั่งเทวราชสภารมย์พระราชวังพญาไทภาพถ่ายในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระราชวังพญาไทได้ใช้เป็นโรงแรมแล้ว พระราชวังพญาไทหรือวังพญาไทสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เพื่อเสด็จทอดพระเนตรการเพาะปลูก ทำนาทำสวนทั้งยังเป็นที่สำราญพระราชหฤทัย หลังจากนาหลวงในวังดุสิตได้กลายเป็นพื้นที่พระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อเป็นท้องพระโรงสำหรับวัง จึงให้พื้นที่แห่งนี้เป็นนาหลวงแห่งใหม่ เนื่องจากไม่ไกลวังสวนดุสิตมากนัก พระราชวังนี้เป็นหนึ่งในพระราชวังที่ได้รับการตกแต่งแบบตะวันตก มีความสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ใครที่เคยเข้าไปเยี่ยมชมคงประทับใจกับความงดงาม ทั้งยังร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาพันธุ์อีกด้วย ที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือพระที่นั่งอันวิจิตรงดงาม ที่มีการร้อยเรียงนามให้คล้องจองกัน นั่นคือพระที่นั่งไวยกุณฑเทพยสถานพระที่นั่งพิมานจักรีพระที่นั่งศรีสุดนิวาสพระที่นั่งเทวราชสภารมย์และพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์ ภาพ พระราชวังพญาไทในบทความนี้จะพูดถึง พระที่นั่งเทวราชสภารมย์หรือท้องพระโรงเดิม พระที่นั่งเทวราชสภารมย์คือท้องพระโรงเดิมมักเรียกอย่างสั้นว่าท้องพระโรงสผ.มาจากพระนามของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สร้างเพิ่มขึ้นมาในช่วงต้นพ.ศ. 2456 หรือในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ภาพ สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อาคารหลังนี้ตั้งอยู่ทางตะวันออกของพระตำหนักพญาไท มีลักษณะท้องพระโรงชั้นเดียวรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหลังคาโค้งประทุนสี่ด้านตรงกลางมีโดมกลมริมขอบโค้งรัดทุนโดมและชายคาสลักด้วยลายกระจัง บานประตูรอบท้องพระโรงสามารถเปิดโล่งเป็นศาลาได้ ความพิเศษของท้องพระโรงนี้คือช่วงเวลาก่อสร้าง ในหนังสือ พระราชวังพญาไทในวันวานห้าแผ่นดิน ของแพทย์หญิงกรรณิกาตันประเสริฐอธิบายไว้ว่า การก่อสร้างท้องพระโรงต้องทำในลักษณะพิเศษ กล่าวคือต้องทำในเวลากลางคืนไม่ให้อึกทึกต้องใช้สว่านเจาะไม้แล้วขันสกรูแทนการตอกตะปู เนื่องจากสมเด็จพระพันปีหลวงประทับอยู่ในพระตำหนักที่ใกล้เคียง ทรงพระบรรทมในเวลากลางวันและเป็นช่วงที่ไม่ทรงพระสำราญนัก เมื่อสร้างเสร็จแล้วใช้พระราชทรัพย์ไปรวม 6,235 บาท ภาพ พระที่นั่งเทวราชสภารมย์พระราชวังพญาไทภาพถ่ายในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระราชวังพญาไทได้ใช้เป็นโรงแรมแล้ว ที่นี่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพระที่นั่งที่มีความสวยงาม อุทุมพรวีระไวทยะ ข้าหลวงในราชสำนักสมเด็จพระพันปีหลวงในรัชกาลที่ 6 เคยถ่ายทอดความงามของท้องพระโรงนี้ไว้ว่า หลังคาเป็นยอดโดมกลมกลมเตี้ยเตี้ยอยู่ตรงกลางแล้วมีหลังคาโค้งแยกออกเป็นสี่ด้านกันสาดรอบหลังคาแบบมีกระจังติดเหมือนขอบลูกไม้ดูงามแปลกตา ภายในพระโรงแบ่งเขตออกเป็นสองตอนคือ ตอนหน้าเป็นห้องโถงใหญ่รอบๆท้องพระโรงประกอบไปด้วยบานประตูกระจกสี ซึ่งเมื่อเปิดออกจะกลายเป็นห้องโล่งเหมือนศาลาไม้ตรงกลางโดมมีเพดานโค้งสูงงามวิจิตรด้วยภาพเขียนลายยกนกทองบนพื้นสีน้ำเงินเข้ม ชั้นบนใกล้โดมมีระเบียงเดินได้รอบ ระเบียงดังกล่าวเป็นปูนสลักลายโปร่งสีขาวรองรับด้วยเสากลมๆที่ยอดเสาสลักเป็นลวดลายกิ่งอันงดงามทุกๆเสาตั้งเรียงรายเป็นช่วงๆไปบนพื้นท้องพระโรงซึ่งปูประดับด้วยพื้นไม้สลับลายคดกริดอย่างประณีต ตรงกลางห้องโดมมีโคมระย้าแก้วใหญ่งามระยับตามช่องผนังและช่วงเสามีโคมกิ่งเชิงเทียนทอง มีโป๊ะแพรจีบเป็นคู่ๆตามช่องพระทวารท้องพระโรงนี้ทุกแห่งห้อยม่านยาวมีระบายสายรัดห้อยผู้บนขอบ ระเบียงชั้นบนด้านในภายใต้โดมประดิษฐานพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงขนาดใหญ่เกือบเท่าพระองค์ เขียนด้วยสีน้ำมันในเครื่องทรงเต็มพระอิสริยยศ ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประทับยืนเป็นสง่ายิ่งนัก ที่กลางห้องโถงขนาดใหญ่ณท้องพระโรงนี้ลาดพรมใหญ่เนื้อนุ่มสีน้ำเงินสด และตั้งเก้าอี้นวมชุดใหญ่บนพื้นระหว่างช่องเสาและตามมุมห้องตั้งกระถางลายครามปลูกเฟิร์นอันเขียวสะพรั่ง ที่โคมห้อยจากเพดานทุกช่วงแบ่งห้องนั้น มีแพรบางสีฟ้าอ่อนจีนเป็นเฟื่องระย้ารองรับใต้พวงโคมทุกแห่งงามตระการตา ภาพพระราชวังพญาไทฟิตไทพาเลส ปัจจุบันพระที่นั่งนี้ยังคงอยู่ในพระราชวังพญาไท และวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2568 หลายพื้นที่ในประเทศไทยเกิดเหตุแผ่นดินไหว รวมถึงในกรุงเทพมหานครพระที่นั่งเทวราชสภารมย์ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่รองรับผู้ป่วยที่อพยพมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าชั่วคราว